อ่ะโอเค วันนี้ก็จะมาสอนลง raid เอ่อ raid ที่มันได้ตัวพ่อเบนะครับ แต่ว่า คือไม่ต้องถามเสียงผมนะเพราะว่ามันเป็นอะไร เพราะว่าผมเป็นหวัดนะครับ แต่ว่าเราจะพอฟังเสียงรู้เรื่องกันอยู่ครับวาง speed ไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมจะวางไว้ตรงนี้ เราจะเล่นแบบ extreme นะครับเอ้ยไม่ใช่เราต้องเล่น normal เดียวเล่น extreme ใครจะเล่นก็เล่นนะครับ ผมไม่เล่นนะครับ โอเคเรากดคูณสามไปเลยนะครับ เออชื่ออะไรนะ up speed รัวๆครับ up speed รัวๆไปครับ เราจะวางไอต้าตอน wave สี่นะครับ โอเค แล้วตอนนี้เราก็ทำการคูณดึงเลยนะครับ เพราะว่าเราจะกด up ครั้งหนึ่งแล้วก็วางไอต้านะครับ มันจะ up ได้ครั้งหนึ่งพอดีนะ ตอน wave มันกำลังจะ skip แต่ว่าคือใครจะใช้ boost ยี่สิบก็ได้นะครับมันผ่านเหมือนกัน ใครเอ้ยไม่ใช่ใครจะใช้ boost สิบห้าก็ได้นะครับมันผ่านเหมือนกัน แต่ส่วนตัวผมจะใช้ชุดผมจะใช้ boost ยี่สิบนะเพราะว่ามันสบายดี แล้วก็วางแอตตาครับผม แล้วก็วางแอตตาอีกตัวหนึ่งครับ โอ้โอ้โอ้เอ้ยทำไมมันวางยากจัง อ่ะ นะครับ แล้วก็มารอ up speed ต่อนะครับ แล้วก็ทำการคูณหนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่าหน้าจอผมมัน bug นั่นเองครับ ก็เลยต้องคูณหนึ่งไปก่อนนะครับ ส่วนถ้าใครหน้าจอไม่ bug ก็ไม่จำเป็นต้องคูณหนึ่งก็ได้ ก็เอาไปจังหนึ่งขั้นนะครับ แล้วก็กด auto buff เลย คือถ้าสมมติใครใช้ boost สิบห้าใช่ไหม สมมติใช้วิคสะเราก็วางวิคสะไปสามตัวแทนที่เงาหนึ่งตัวได้ครับ เดี๋ยวนะถ้าบอลหลุดแบบนี้ให้มาวางแอตตานะครับ แล้วก็มาเอาไปจังต่อ ก็มา up speed ต่อนะครับ wave แปดเนี่ยเราจะวางหนวดดำนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกนะว่าต้องวางตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเอาไปจังไปก่อน เอ้ยลืมกดอัพไปจังไม่เป็นไร แล้วก็กด เอ่อไอ้ไอ้นี้ก่อนนะครับ เราก็ไปวางหนอนดำด้านหน้า ซึ่งจุดที่เราจะวางหนอนดำเนี่ย จะเป็นตรงนี้นะครับ อัพแค่หนึ่งสอง ขั้นพอแค่แค่นี้นะครับ พอนะครับไม่ต้องอัพเยอะ ก็อัพ speed ไปนะครับ แล้วก็อัพไปจัง wave นี้นะครับจะเป็น wave สุดท้ายที่เราปั๊มตังค์แล้วนะครับ เราก็จะทำการวางโทจินอนลงไป เออแล้วก็ถ้าสมมุติ นะครับ เอ่อ ถ้าเราสมมุติเราใช้เทพถ้าเราจะใช้มิคาสะเนี่ยไม่มี เออไม่มีเทพเงานะครับ ตอน wave สิบสามไปเราต้องวางมิคาสะอัพ max ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ตอน wave สิบสามส่วนโทจินอนก็วางตัวเดียวๆไว้แบบนี้ครับ พอบอสมาค่อยกดอีกรอบหนึ่ง โอเคเข้าใจตรงกันนะ ส่วนถ้าใครมีเทพเงาแบบผมนะครับ ก็ขายเทพเงาตัวนี้มา แล้วก็ดูจุดขอบระยะวงเอาไปจังนะครับ แล้วก็ วางตรงนั้นเลยครับ ก็อัพสูงสุด ที่กด atomic ได้เลยนะครับ ซึ่ง ผมก็บอกไปแล้วนะครับ ถ้าใครไม่มีเทพเงาใน wave สิบสามเนี่ยต้องอัพเอ่อมิคาสะ max ให้ได้เยอะที่สุด นะครับ หรือว่า ถ้าใครเนี่ย กลัวแพ้นะครับ วางเรื่อยๆครับ จนกว่าจะถึง wave สิบห้าจนกว่าเราจะปั๊มตังค์ไม่ได้เลยก็ได้นะครับ ส่วนพวกตัวแอร์ตัวนี้เนี่ย แล้วก็อาเบต้าครับให้มันตีครับ wave สิบสี่ต้องอาเบต้าสองตัวนี้ถึงขั้นเอ่อ อัพถึงขั้นอัพเกรดห้านะครับ แล้วก็อันนี้ก็ระดับ max แล้ว ก็กด atomic ก็ได้ครับ ถ้าใครมี ส่วนถ้าใครไม่มีมิคาสะอาจจะช้าไอ้ถ้าใครไม่มีเทพเงาเนี่ย อาจจะช้านิดนึงนะครับ ส่วนถ้าใครมีเนี่ย ก็ส่วนถ้าใครมีก็เล่นตามสูตรผมได้เลยครับชิวๆส่วนคนที่มีมิคาสะก็ชิวเหมือนกันนะ ถ้าเล่นคูณได้เป็นกดจังหวะกดคูณสองคูณสามไม่เป็นนะ นั่นแหละก็ชิวได้เหมือนกัน บอกแล้วใช่ไหมว่าถ้าบอสออกมาแล้วก็กดไปอีกรอบหนึ่งแล้วบอสก็แตกไปเรียบร้อยต่อหน้าต่อตา โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เอ่อ ถ้าใครไม่เคืองจากเสียงผมก็ให้บอกไปนะครับผม ทำใหม่ให้ได้นะครับ ส่วนถ้าใครอยากให้หลมลงเรทน้ำก็ เอาเซนีไปใช้ได้นะครับ มันเหมือนกัน แล้วก็ไม่ต้องมาบอกด้วยว่าต้องเปลี่ยนไปเรียนไหม เพราะบอทใช้เซตเดียวกัน จบนะครับ